ส่วนมากนี่เดี๋ยวถามเรื่อง top speed ก่อน top speed น้องทำได้เท่าไหร่
ได้190เนี่ยครับไม่เกินนี้ครับ
190นี่ใช้เวลานานไหม
แป๊บเดียวครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับวันนี้มีโอกาสได้มารีวิวนะครับ CBR500R ปี 2022 นะฮะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทางร้านนะฮะ มีรายละเอียดตัวรถอะไรบ้างเดี๋ยวให้เจ้าของรถเข้ามา พูดในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจครับ
ชื่อเจนี่ขับ 500R ตอนจะมาขับ 500R เนี่ยขับอะไรมาก่อนครับ
ขับ M มาก่อนครับ
M
ครับ
slash
MSX ครับ
อ๋อ นี่ครับมาให้น้องไล่ของแต่งกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ พื้นที่ area ก็จะคับแคบเล็กน้อยนะครับเป็นการด้นสดนะครับอ่ะเชิญเลยครับ สิ่งแรกนะครับที่เราเห็น
ก็ ชิลครับผม
ชิวหน้าของอะไรครับ
ลาซาด้าครับ
อ๋อ Lazada นะครับอ๋ออันนี้ก็
อันนี้ก็ลาซาด้าครับ
อ๋อของยี่ห้อแพนกินนะครับ
ของเพนกวินครับ
แล้วก็อะไรอีกครับไล่มาเลย
มี ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
อ๋อของแท้ไหมครับเนี่ย
แท้น่าจะแท้อยู่ครับ
แท้จาก Lazada ใช่ไหมโอ้โหวัยรุ่น
ใช่ครับ
Lazada จริงๆด้วยนะฮะ
มี
แล้วก็
ข้อถังครับของมอเตอร์ซ่า
มอเตอร์ไซค์จาก Lazada ไหม
ไม่ใช่เหมือนกันครับ
อ๋อนี่ครับมาไล่อีก
ท่อ Burnout ครับอันนี้
เพราะ burnout นี่เป็นงานแท้เหรออะไรครับเนี่ย
ใช่ครับไทเทแท้ครับจากเพจ
อยากให้อธิบายหน่อยว่า burnout เนี่ยของน้องเนี่ยจาก2 นิ้วออกเป็นกี่นิ้วเนี่ย
เป็นคอ25ครับคอเลสปลายไทเทครับเป็นทรงกลวยครับ
อ๋อได้ราคาเท่าไหร่
รวมคอกับปลาย 9,500 ครับ
นี่ครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ 500R ตัวใหม่ใส่ท่อตัวนี้นะครับสุดยอดแล้วก็ที่เห็นเต็มๆนี่คือชุดครอบ
ต่อไป
arm ไหม
ใช่ครับชุดครอบ arm มีครอบ arm กับบังโคลนครับเป็นงาน ABS พลาสติกเฉยๆครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คาร์บอนใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟิล์มลอยน้ำหรือเปล่านะ
น่าจะใช่
อ๋อ แล้วก็จะเป็นชุด ไฟตาแมว
ใช่ครับอันนี้ลาซาด้าเหมือนกันครับ
อ๋อ ไทชั่นทับได้
เป็นแฟชั่นของแมทเทค
นี่ที่น้องมาเปลี่ยนมานี่คือชุดเป็นชุดยางใช่ไหม
ใช่ครับผม
ยางคอนติเนนทัลตัวนี้เป็นแอคแท็ก
สปอร์ตแอทแทก2ครับ
ตัวนี้นี่ทำไมใช้ตัวนี้ครับ
ได้ข่าวว่าดีครับก็เลยอยากลอง
เราได้ข่าวว่าดีนะฮะน้องเขาจะไปทดสอบที่ circuit นะฮะที่อะไรนะด่านซ้าย circuit เนาะใช่ไหม
เขาคอสกิครับ
เขาคอ circuit นะฮะเจอกันนะแล้วก็จะเป็นชุด
เป็นสะ บัตรของไลเอสครับ
อันนี้งานเทปเปล่าครับเนี่ย
แค่ครับผม
ปรับได้กี่ระดับครับเนี่ย
28ครับ
28 ระดับนะครับปกติขับที่ระดับไหน
20ครับ
20โอ้เลี้ยวไม่ได้เลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้ไม่กลัวเหรอ
ยากมากครับ
ทางตรงยาวๆปรับ20
ใช่ครับ
เอาเป็นไงถามเรื่อง feeling ใส่กันสะบัดก้อนใส่
ก็ หนืดครับ ก่อนใส่ก็ตอนเปิดออกจากโค้งน่าจะรู้สึกสายๆสั่นๆนะครับ
หน้าลอยๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ เวลาตกหลุมอะไรก็ธรรมดาครับแฮนด์สายแต่อันนี้ก็นิ่งขึ้นเยอะเลยครับผม
อ๋อ นี่นะครับได้โช้คเป็นหัวกลับ upside down ตัวปีนี้
ใช่ครับโหลด
นี่นะ
1.8 นิ้ว
1.8
ใช่ครับ
เพิ่มความกระชับทั้งการสะบัด
เพิ่มความหล่อครับ
รอเฮ้ยจริงๆนะของพี่นี่โหลดหน้านี่เพื่อความกระชับนะ
ผม
จริงๆ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันไม่ค่อยต่างครับ
อ๋อเราก็จะเป็นชุดหน้านะครับเป็น upside down ของโชว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พี่ดูพี่เคยเห็นว่า ปั๊มมันเป็นปั๊มเบอร์เล็กกว่าของ650ขนาดจานก็น่าจะเล็กกว่านะ
เล็กกว่าครับ
อยู่ที่กี่มิลนะ
296ครับ
296 มิลนะครับแต่ถามว่าโดยรวมนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับฝากถึงทาง Honda นะถ้าเกิดเอารูปทรงแบบนี้แต่วางเครื่อง4สูบให้ได้ไหมนะ โคตรสวยอ่ะมันทำไมออกแบบมาสวยกว่า650นะสุดยอดจริงๆนะฮะ ส่วนมากนี่เดี๋ยวถามเรื่อง top speed ก่อน top speed น้องทำได้เท่าไหร่
ได้190นี่แหละครับไม่เกินเลยครับ
190นี่ใช้เวลานานไหม
แป๊บเดียวครับ
2 ยูเทิร์น
อะไรนะครับ
กี่ยูเทิร์นนะ
เออ ไม่เคยวัดครับพี่
ไม่เคย เคยแบบว่าเคยไปไล่บี้กับพวก650อย่างนี้ไหม
เอาตามไม่ทันนะครับ
ตามเขาไม่ทัน
ปลายตามไม่ทันครับ
ไปตามไม่ทันพวกไอ้เบิ้ลอย่างเงี้ยไม่รอเลยใช่ไหม
ไม่รอเลยครับยิ่งพี่เบิ้ลนี่ยิ่งไปใหญ่เลยครับ
โอ้โห ฝากถึงไอ้เบิ้ลนะครับที่ไม่รอน้องนะครับเดี๋ยวก็เจออาจารย์นิกได้นะฮะ ใช่ครับอันนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นชุดแต่งหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นข้อเฟรมของ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของศูนย์ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับเป็นของแต่ง
เย้มันมองแบบว่ามันเป็นคล้ายๆกับเฟรมเลยเนาะเหมือนกับของตัวพัน
ใช่ครับ 3M เฟรมครับ
มีอยู่ครับ ซีลโช้ค มีอยู่ครับ
นี่ครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวต่อพักเท้าครับ
ตัวต่อทางเท้านี่น้องบอกว่าได้ให้สั่งให้ช่างทางดัดซ้ายทำให้ใช่ไหม เอาเนี่ยได้ราคาเท่าไหร่ได้มันราคาเท่าไหร่
ฟรีครับ
ฟรี
ฟรีครับ
แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนสนใจเขาอยากได้เหรอเราคิดว่ายังไง
ก็ ไม่รู้แกจะทำให้ไหมแต่ก็500ไปครับ
500นะครับ จะสนใจติดต่อน้องได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook น้องเขาไว้นะฮะ แล้วก็ชุดครอบนี้นะของ JMAX
ของเจแม็กครับ
โอ้โหสวย
สวยเฉยครับไม่ช่วยอะไรเลย
สวยแต่ไม่ช่วยอะไร
ใช่ครับ
แล้วติดเพื่ออะไรครับเนี่ย
ความสวยครับ
โอ้โห นี่นะฮะ ที่ผมชอบมากคือท้ายนะฮะ ยอดปกตินี่น้องนี่เคยมีสายซ้อนไหมครับ
ไม่เคยอย่างคันนี้ยังไม่เคยมีสักครั้งครับ
โอ้โหขับตั้งแต่ขับบิ๊กไบค์มานี่ไม่มีใครซ้อน
มีแต่ผู้ชายครับ ไม่เคยมีเลย มีแต่ผู้ชายครับ
ผู้ชายซ้อน
ใช่ครับ
เย้เฮ้ยเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
บ่ นี่ครับโมโตโฟกัสนะครับเพจนี้ไม่มีเสียงนะครับ ยอดมาดูหน้าปัดเรือนไม้นะฮะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หน้าปัดเรือนไม้ก็จะคล้ายๆกับของ650นะแต่ที่รู้สึกว่าฟอนต์มาคนละแบบ
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับแต่ว่า
ความรู้สึกอะฟอนต์น่ะ
ไม่แน่ใจครับ
เฮ้ยนี่650อีกอย่างหนึ่งที่ 650R ไม่มีนะคือเนี่ย บังเรือนไม้นะเนี่ยนี่คือ650ไม่มีแต่500เสียกมีนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
โอ้โห
มองไม่เห็นเลย
มันเคาะอะไรดังนักหนาวะ โอ้ครับขอโทษครับขอโทษ
เอาค้อนไหมเนี่ยเอาค้อนไหม
อันนี้ครับ อันนี้คือเป็นสติ๊กเกอร์เพจน้องหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับแปะ
อันนี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์เพจเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อเรื่องบรรลัยไว้ใจผมนะครับแน่นอนครับเรื่องบรรลัยฮะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เอามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่าครับโอเคขออนุญาตให้น้องเขาสตาร์ทกันหน่อยนะครับ โอ้เยส ไล่เลยนะไล่เลย เดี๋ยวให้พี่ดับก่อนดับ เดี๋ยวให้หัวหน้าช่างเขาคุยธุระก่อนครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะ
เป็นตัดเลยนะครับพี่
เอาตัดอยู่แล้วที่นี้มีแต่ตัดนะฮะ นี่นะรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ยางมันสุดยอดอ่ะนิ่มมากเลย ฟังจากรีวิวมาหรือว่าอะไรไง
ฟังจากรุ่นพี่ที่ใช้มาครับ
เอาไม่เลยเอาไม่เลยช่างไม่อยู่แล้วสตาร์ทเรา เอาเลย แสบแก้วหูชิบหายนะฮะขี่มานี่ถ้าเกิดเจอเจ้าหน้าที่อยู่ตามสี่แยกไฟแดงนี่ไม่น่ารอดนะครับ รอดอยู่ถ้าน้องจอดนะ ถ้าจอดไกลๆนะ โอ้โห โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ